สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัย คลิปนี้ต้อยจะพามาชมสวนผสมที่มีต้นยางนาอายุกว่าร้อยปี ติดคลองยาวเกือบรอบที่นะคะ ไม้ผลหลากหลายเต็มพื้นที่ให้เก็บเกี่ยวไม่ต้องเสียเวลามาปลูกเอง ในขนาดที่ดิน สิบสาม ไร่ พิกัดตำบลน้ำทรง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในที่ดินจะมีต้นยางนาขนาด สองถึงสาม คนโอบเลยนะคะ อยู่ประมาณ สิบ ต้นค่ะ ความสูง สามสิบ เมตรขึ้นไป ยังมีต้นเล็กอีกนะคะ อายุเนี่ยน่าจะร่วมร้อยปีเลยค่ะ เจ้าของบอกว่าตั้งแต่เกิดมาป้าก็เห็นแบบนี้แล้ว และยังมีไม้ผลหลากหลายชนิดเลยนะคะ เช่นต้นมะปราง สี่สิบ ต้น มะม่วงเขียวเสวย ห้า ต้น มะไฟ หนึ่ง ต้น ส้มโอ สามสิบ ต้น กล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยตานี เฉพาะกล้วยก็นับไม่ถ้วนนะคะ ปลูกเต็มพื้นที่เลยค่ะ มีขนุนด้วยนะคะ เจ็ด ต้น กระท้อนปุยฝ้าย สี่ ต้น มะพร้าวกะทิอีก สาม ต้นนะคะ มีมะกรูด มะนาวผสมกันทั้งสวนเลยค่ะ และยังมีตะไคร้ข่า และกระชายก็ปลูกเต็มพื้นที่เหมือนกันค่ะ ช่วงโควิดเนี่ยเขาขายกันกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเลย เอาเป็นว่าเจ้าของเนี่ยแกไม่ให้มีพื้นที่ว่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสวนด้านในกันเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นต้นยางนานะคะ มีหลายต้น ถัดจากนี้ไปจะเป็นคลองบางเดื่อ ด้านในจะเป็นสวนผสมกันนะคะ มีต้นมะยงชิด มีต้นยางนา แล้วก็มีต้นกล้วย ปลูกปนๆกันค่ะ เก็บเกี่ยวได้หมดเลย แล้วก็มีมะกรูด มีมะกรูดด้วยนะคะ ปลูกแซมกัน นี่ก็ต้นยางนาอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็ยางนาอีกต้นหนึ่ง ตรงนู้นก็ยางนานะคะ อันนี้ต้นขนุน นี่ค่ะ ใกล้ๆนะก็ขนุนนะคะ ลูกดกมาก ปลูกแซมๆกันค่ะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะ มะม่วงก็ออกลูก นี่ต้นกระท้อนค่ะ นี่ต้นยางนาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ขึ้นเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลายเป็นต้นใหญ่นะคะ ระหว่างเดินในสวนเนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นมะกรูด มีต้นกล้วย ขึ้นแซมกันนะคะ มีมะม่วง ต้นยางนาเนี่ยค่ะ มีทั้งสวนเลย ให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้หมดเลยค่ะ เป็นเงินได้หมดเลยนะคะ นี่ก็ต้นมะม่วงค่ะ เนี่ยค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ มีเยอะมากค่ะ มีหลากหลาย นี่ก็มะม่วง นี่ก็มะม่วงนะคะ นี่ต้นใหญ่นี่ก็มะม่วง เลยต้นมะม่วงไปจะเป็นต้นยางนา เดี๋ยวอยู่มุมตรงนี้ไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวต้องเดินออกไปอีกนิดหนึ่งนะคะ เห็นลำต้นอยู่ตรงนู้น นะคะต้นสูงๆนะคะ ต้นยางนา นี่เป็นต้นฉำชานะคะหรือต้นก้ามปู ใช่ไหมคะลุง อ่ะอันนี้ยัง ต้นยังไม่ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นกลุ่มกลุ่มต้นยางนานะคะมีประมาณห้าต้น
ต้นม่วงอะไรมันออกทอง
ถัดตรงนี้ค่ะจะเป็นคลองนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นคลองบางเดื่อนะคะที่ขนานกับที่เราอะค่ะติดที่เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นคลองบางเดื่อ อ่ะมาดูต้นไม้กันต่อ ไปดู ที่อื่นกันต่อนะคะ ในสวนเนี่ยจะมีบ้านอยู่หลังนึงค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าของจะรื้อออกให้นะคะเป็นบ้านไม้ยกสูง โอ้นี่มะม่วงพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ปลูกพัวเนี่ย อะไรนะ
ต้นเล็กนิดเดียว
แถวใต้เยอะเนี่ย
อืมชื่อพันธุ์อะไรนะคะ
อะไรก็เรียกเขาลืมไปแล้วเนี่ย เออ
มะม่วงเบาเหรอ
บ้านน้ำเผาหลานมันเอามาลูกอย่างนี้เนี่ยเป็นพัว
อืม ต้นเล็กนิดเดียวเอง
เออต้นไม่ต้นไม่โตลูก
ติดลูก
ออกมาจะทำทำ
เนี่ยค่ะก็ ระหว่างเดินมานี่ก็จะเจอต้นกล้วยตลอดเลยนะคะแล้วก็จะมีต้นมะยงชิดต้นมะปราง ผสมกัน ปลูก สลับสลับกันนะคะ มีตุ๊กตาอยู่บน ต้นไม้หลายต้นเลยนะคะอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาไว้หลอกกระรอกกระแต อันนี้ต้นส้มโอนะคะ แนวเขตก็คือตามแนว แนวแนวตรงนี้นะคะ ดูภาพมุมสูงไปด้วย มีต้นกล้วยเยอะมากเลยนะคะ เจ้าของเนี่ยคือ ไม่ได้ว่างเลยนะคะ แต่ละวันก็คือแบบรดน้ำสวนมั่งเก็บผลผลิตมั่ง เดินวนมานะคะ ก็เจอต้นกระท้อนต้นนี้ต้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะคะ อ่า ถัดไปก็เป็นขนุนลูกดกมากค่ะตอนนี้ ลูกเยอะมาก อ่ะ หมุนเป็นวงกลมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะปราง นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวเขตนะคะ ดูตาม ตามแนวที่เป็นต้นไม้นี่นะคะ ถัดไปนะก็จะเป็นข้างเคียงแล้วค่ะ เป็นทุ่งนานะคะ อ่า หมุนเป็นวงกลม ก็จะเป็นสวนต้นไม้เยอะ ฝั่งทางนู้น ก็จะเป็น อ่ามะปรางมะยงชิด ส้มโอ แล้วก็กล้วยนะคะ อ๋อ นี่กระท้อนติดลูกแล้ว โอ้ ลูกใหญ่อยู่แล้วเนี่ย นะคะ
อืมตรงห่อ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งโน้นกัน นี่เป็นตัวบ้านนะคะ เจ้าของจะรื้อออกให้ อยู่ตรงนี้ก็เห็นต้นยางนาเยอะนะคะ กลุ่มต้นเมื่อกี้ที่ไปดู เนี่ยค่ะ ที่ไปดูเมื่อกี้ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีมะม่วง มะม่วงแก้ว กล้วยก็จะเป็นกล้วยตานี กล้วยเล็บมือนาง ที่ใช้ใบนะคะ แล้วก็ ลูกมันก็ ขายได้อีก นะคะ โซนแถวนี้จะเป็นส้มโอ ส้มโอกำลังติดลูกนะคะ โซนนี้จะเป็นส้มโอค่ะ นะคะ แล้วก็จะเป็น มะยงชิดมะปราง แล้วก็จะเป็นกล้วยนะคะ มะปรางกับมะยงชิดเพิ่งเก็บลูกขายไปนะคะ ก็จะมีให้ เห็น เหลือตามต้นบ้างค่ะ เป็นออ ลูกเดี่ยวๆเศษๆแบบนี้นะคะ นะคะ อยากให้เข้ามาดูด้วยตัวเองนะคะท่านผู้ชม มอง อ่าในคลิปเนี่ยก็อาจจะมองภาพไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าหันไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ อ่ะอันนี้เป็นต้นมะยงชิด แห้งคาลูกแล้วค่ะเอ้ยแห้งคาต้นแล้วค่ะเนี่ย
เรื่องน้ำที่จะใช้รดสวนรดต้นไม้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะที่ดินน่ะติดกับคลองบางเดื่อ แล้วเจ้าของก็ยังขุดบ่อบาดาลไว้อีกสองจุด น้ำพอใช้แน่นอนค่ะ สำหรับท่านไหนที่กำลังหาสวนผลไม้ มีต้นไม้เยอะๆ ชอบอนุรักษ์พวกไม้ยางนาต้นใหญ่ๆ ขนาดที่ดินไม่ใหญ่จนเกินไป และยังติดกับคลอง แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์แบบนี้ มีไฟฟ้าน้ำประปา มีเพื่อนบ้าน ก็สามารถติดต่อต้อยเข้ามาได้นะคะ ราคาขายเหมายกแปลง สองล้านห้าแสนบาทค่ะ สุดท้ายนี้ต้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ จากช่องของต้อยนะคะ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ